ทุกคนตอนนี้นะพี่ชายน้องมอสพาแม่มาแล้วนะครับ กเลยกเลยกเลย เมื่อเราคุยกันใจวะ เออกูมือสวัสดีครับ นี่นะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเนี่ยกลับมาหาพี่ชายน้องมอสนะครับแล้วก็กลับมาหาแม่ด้วยนะเพราะว่า รอบที่เราเนี่ยคลิปที่เรานะครับทุกคนพี่ชายน้องมอสเนี่ยบอกว่าจะพาแม่เนี่ยมาหาผมนะวันนี้ผมก็ได้มาคนเดียวนะครับผม ผมมานี่ก็เช้าเลยนะก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ ผมเองก็มามือเปล่านะไม่ได้เอาอะไรมาด้วยเลย ก็ วันนี้แหละก็จะมาดูว่าพี่ชายน้องมอสเนี่ยจะพาแม่เนี่ยมาหาผมหรือเปล่านะผมเองเนี่ยก็เอาของกินไปให้เขาเยอะแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ได้เอามาแล้วนะถ้า พี่ชายน้องมอสเนี่ยพาแม่มาหานะเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาหาอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะไปซื้อของมาให้เขานะ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยว ผมจะ มาดูแถวบึงนี้ก่อนนะ บางทีเราเนี่ยอาจจะเจอพี่ชาย น้องมอสเนี่ยมาหาของกินแถวนี้ก็ได้มาหาจับหอยจับปลานะ นี่เลยนะทุกคน น้ำเนี่ยก็เริ่มลดเยอะเลยนะครับพี่ๆ ดูน้ำดิที่แรกเนี่ยน้ำเนี่ย ขึ้นถึงนี่เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี แต่ตอนนี้เนี่ยน้ำลดลงเยอะเลย เดี๋ยวแต่ว่าน้ำเนี่ยใสนะครับ น้ำเนี่ยออกจะเหม็นๆหน่อยๆนะ เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันโดนน้ำมันน่าจะเน่านะครับ แล้วก็ดูดิพี่ๆหอยเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหมลูกนึง หลายลูกเลยนะ นี่ก็จะเป็นหอยจุบเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับให้พี่ๆ เอฟ ซี ดู นี่นะ เป็นอะไรทุกคนก็ไม่โฟกัสเลย นี่นะครับเป็นหอยจุบนะ หอยเชอรี่ก็มีนะบ่อเนี่ยน่าจะมีปลาตัวใหญ่ๆบ้างนะแต่ว่าปลาไหลเนี่ยมีนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้นะทุกคนผมก็ได้มากับเพื่อนเบสนะ ผมเนี่ยเจอพ่อนะครับ พ่อเนี่ยนอนอยู่ในป่าเลยนะ ที่ผมไม่ได้เจอนานเนี่ยเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยทำ แบบ หมกตัวอยู่ในป่ารักษาตัวนะทุกคน ผมเจอแขนเขาเนี่ยคือ แขนนะครับมันถลอกน่ากลัวมากเลยนะเหมือนมันจะลอกคราบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจะพาพี่เข้าไปดูข้างในก่อน เข้าไปดูที่ผมเจอพ่อนะครับ นี่นะคลิปก่อน คลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วเมื่อวาน ผมมาเจอพ่อแกเนี่ย กำลังนอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับพี่ๆ เขาเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้นะ ผมถามว่าเขาเป็นอะไรเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยโดน ทำร้ายตั้งแต่ สองสามวันที่แล้วนะโดนทำร้ายนะ เขาเนี่ยปวดหลังมากเลยนะเขาบอกเขาเลยนอนสลบอยู่นี้ สักพักเลยนะ อุ๊ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าผมเนี่ยจะเจอพี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่หรือเปล่าอีกอย่างพ่อก็จะเจอหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวานผมมาเนี่ยเจอช่วงดึกนะครับประมาณ ก็เกือบเกือบทุ่มนะทุกคน ยังไม่มืดมากนะเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ เข้าไปดูข้างในกันนะครับผม ไป ถ้าผมไม่เจอพ่อเดี๋ยวผมจะไปตะโกนเรียกหา อ่า พี่ชายน้องมอสนะ มึงโจ เออมึงโจ มึงโจครับ มึงโจ โอ้เชีย นี่ สายสิญจน์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ มึงโจ เขาเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงผมนะ เพื่อเขาอาจจะออกมาหาผมก็ได้ เออคว้า เออคว้า ผมจะลองไปหาดูข้างล่างกันดีกว่า บางที พี่ชายน้องมอสเนี่ยก็ลงมาหาจับหอยให้แม่กินนะแล้วก็ผักบุ้งนะครับ เออคว้า ทุกคน เหมือนมีเสียงนกร้องด้วยนะ โอ้ย นี่เลยนะครับพี่ๆน้ำเนี่ย ลดลงเยอะมากเลยนะ ทีแรกเนี่ยน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะ ผมจะพาไปดูข้างล่าง เหมือนมีรอยเดินด้วยนะครับพี่ๆเหมือนมีคนเดินหาอะไรสักอย่าง นี่แล้วก็ผักบุ้งเนี่ยเยอะมากนะนุ่น ถ้าเด็ดถึงผมก็จะเด็ดนะแต่ว่า นี่นะ ผักบุ้งทั้งนั้นเลยนะตรง ผมเด็ดไม่ถึงนะมันอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ ถ้าเด็ดถึงก็อยากจะเด็ดมาให้พี่ชายน้องมอสกินด้วยนะ แล้วก็ดูแดดดิ อากาศดีมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเรา เข้าไปหาข้างในนู้นเลยดีกว่า เออคว้า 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 ผมได้ยินเสียง อะไรไม่รู้นะ คว้า ธนาคารจุนเอาแกเข้าจ่อ เจ้ามาแกชินเอาคูเลยอยู่เออ เออคว้า คว้า พี่ตอนนี้ผมก็ตะโกนเรียกหลายรอบแล้วนะตอนนี้น้องเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นไฟที่ผมเนี่ย ก่อทิ้งไว้นะครับผม เมื่อคืนที่ผมมากับเพื่อนเบนนะ ยุงเยอะมากเลย ธนาคารโจยังเข้าจอ นี่นะทุกคนมาคนเดียวนี่ บรรยากาศวังเวงมากเลยนะครับแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยไม่น่ากลัวเท่ากลางคืนนะครับ ผมก็เลยกล้ามาคนเดียวนะผมก็ได้พกอาวุธมาด้วยแหละ เผื่อมีโจรป่าเนี่ยมาปล้นผมนะ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอพี่ชายน้องมอสกับแม่มานะครับผม โอเคครับผมไม่รู้ว่า วันนี้ผมจะเจอเขาหรือเปล่านะถ้าเจอนี่ดีเลยนะครับผม ผมเนี่ยอยากจะเจอแม่มากเลย ไม่รู้ว่าแม่น้องมอสเนี่ยเป็นแบบไหนนะหน้าตายังไงนะครับผม ก็วันนี้แหละทุกคนพี่ชายน้องมอสเนี่ย จะพามาหาผมนะครับก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ไว้เจอกันตอน น้องเนี่ยมาหาผมเลยนะครับผม โอเคครับ ทุกคนครับตอนนี้นะผมก็ได้นั่งพักใหญ่ๆแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีวี่แววที่น้องเนี่ยจะ ตะโกนเรียกผมเลยนะครับ ถ้าน้องเขาไม่มาเดี๋ยวผมก็จะ ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะผมเรียกแล้วก็ น้องเขาเนี่ยไม่ออกมาเลยนะ เฮ้ย เออ เออ เกี่ยวอ่ะ เกี่ยว ฮะทุกคนตอนนี้นะพี่ชายน้องมอสพาแม่มาแล้วนะครับ เกลือเกลือเกลือ มาลองคุยกันใจวะ เออกูมือสวัสดีครับ
อืม
นี่นะทุกคน
อืม สวยเนี่ยเออ
ไม่ นี่นะทุกคนกูมือชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เออ
โนมาเฮีย
我妈，
โอมาแล้วเนี่ย น้องเมียวะ
嗯嗯，
อ๋อ
อ๋อยังไม่ได้กินนะก็ น้องน้องมอสพี่ชายน้องมอสน่ะก็เลยพา แม่มาหาผมนะ โห นักสู้บอจะช่างชาเลิกก็ช่วยนะ เดี๋ยว
ชื่อ
พี่ๆครับเดี๋ยวผมจะ
我在想，
เดี๋ยวชื่อน้องเด้อวิชื่อน้องค่ะเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง ลืมไปเลยว่าตรงนี้มีรังแตนด้วย โหรังเบลเลอร์เลย
เยอะด้วย
พวก
ชอบเดี๋ยวเพี้ยนเนาะเยอะอันนั้นแต่เออ
เมื่อลองคุย
เออน่า
อ่ะสวย
เออสวยเออ
พี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปคุยกับเขา นี่นะทุกคนแม่ของน้องมอนนะครับ น้องเมียวอ่ะ
嗯
น้องมีแด
嗯，
น้องมาเชีย
我妈，
จีจองไอ้บอกมือแต่ละเขาอ่ะจีจองไอ้
嗯，
โอ้ทุกคนดู เนื้อซื้อชอบดูตัวอะไรจีจองเออก็
อืม
你讲俺也
เออสูมา
忘嘛嘛，不懂了嘛，不懂了嘛，
เออสูมา
โน้ชิคก็นามาเชีย
มา
妈嘛，
อืมเขาบอกอยู่สนุกนะครับ โอ้แต่ว่ายุงเนี่ยเยอะมากเลยนะทุกคน น้องบะหมี่เอาไว้ที่เลยนะ
嗯，
เสื้อที่เลยจอก็ช่วยจะช่องบ่สวย
เออสวยเออสูมา
อืม
อืม
后来，
อืม
ไม่รู้ไหม ก็เขาบอกว่าเขาก็ใส่ตัวนะเขาก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับพี่พี่ โอ้ผ้าถุงผ้าถุงย้ายเขาเนี่ย เก่าแล้วนะเดี๋ยวต้องซื้อให้เขามาใหม่แล้วนะครับพี่พี่ดูดิ
เออ
อ๋อวันนี้ก็น้องก็พามาจริงๆด้วยนะครับ พี่ชายน้องมอสเนี่ยพามาหาแม่จริงๆเอ้ยพาแม่เนี่ยมาหาผมจริงๆนะก็วันนี้ผมก็ได้มามือเปล่านะไม่ได้เอาอะไรมากินด้วยเลยนะเดี๋ยวผมรอบหน้าถ้าผมมาเดี๋ยวผมจะ เอาของมาให้นะ ก็วันนี้แค่อยากจะ มาดูว่าพี่ชายน้องมอสเนี่ยจะพาแม่มาหรือเปล่านะครับ ไอ้นะเอามามีแดะไอ้นะนั่นแต่
อ๋อมีแต่ไอ้เยอะนะเดี๋ยวอันนั้นนะอยู่มาไทยพงคู่แล้วเอามือใช่ไหมเอ้ยเอามือชดูชดูได้เออ
อืม ก็มาไทยตายนะหมูอ๋อ
อืม
ไอ้นะมาไทยล่ะ
ไทย
ทุกคนเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลับไปแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเขา
ยี่มูนะ
แม่เขาเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวนะครับเดี๋ยว
một thứ cho bạn mất tàn tàn mình.
อ๋อเดี๋ยวเขาจะกลับไปทำกินข้าวอีกนะครับพี่ๆก็แค่คนไหนถ้าคือแค่ผมแค่ช่วยมาม่าเสปากกระป๋องเสีย
อืม อืม
Mà má nữa giọng mới vậy.
อืมเออไม่ทำไมละ
อ๋อเขากิน อื ม
Giờ bớ giọng mới vậy.
อืมอืมอืมเดี๋ยวมาแค่ช่วยอังกฤษอ่ะนะ
อืม อ๋อ
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ชายน้องมอสเนี่ยจะพาแม่เนี่ยกลับไปแล้วนะเพราะว่าแม่เนี่ยยังไม่ได้กินข้าวมาเลยนะตอนนี้ก็เช้าแล้วประมาณแปดโมงละ
อืม เออ เอากล่องนะเหยีย
ฮะ
เหยียเอากล่องนะเหยียไปใส่
อืม
ได้ได้ได้ ได้ ผมถ่ายแล้วถ่ายเยอะ
ถ่ายรูป
ถ่ายเยอะนะ ถ่ายเยอะ
ถ่ายรูปเหรอครับ โหทุกคนแม่เขาเนี่ยอายุเยอะสาวใช้อะไรขวะ
ฮะ
สาว
Nào về thíchเลย
อ๋ออายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับ
ถ่ายถ่าย
ทุกคนก็พี่ชายน้องมอสก็จะพาแม่กลับไปแล้วนะเพราะว่า
ฮะ
แม่เนี่ยไม่ได้กินข้าวนะข้อทานชูนไทโกนมูนะแค่เวลาโจเกนะเกดอ
เออ
ถ้าแล้วก็เมื่อแกไปเมื่อแกอ่ะ
อืม
แค่ไหนเมื่อแกเมื่อแกช่วยชะอ่ะแต่อ่ะกูน้องแต่
ถ่าย
อืมบายบายก็เมื่อบายบายถ่ายรูปเขา
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
ใช่ไหม
ถ่ายเยอะ
ถ่ายรูปอาม่าถ่ายรูปครับ
เดี๋ยวถ่ายเนาะเดี๋ยวดีแล้วอันนั้นล่ะ
นี่นะก็วันนี้โอ้โหทุกคน ดีใจมากเลยนะที่พี่ชายน้องมอสเนี่ยพาแม่มานะตอนนี้คือเขาเนี่ยจะพาแม่เนี่ยกลับเข้าไปแล้วนะเพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยขั้วไทยไทยอยู่ไปเจ้า แกมาจุ่มมันก็ซัก พี่วิเจอแม่น้องมอสไหม แม่เขาเนี่ยอายุห้าสิบกว่าแล้วนะ แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่เลยนะ โห ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่ชายน้องมอสเนี่ยจะพาแม่เนี่ยมาหาผมจริงๆ ก็ครั้งแรกเลยนะที่พี่ชายน้องมอสเนี่ยพาแม่มานะ โอ้ทุกคนผมอึ้งมากเลย ไม่อยากจะเชื่อนะ เดี๋ยวผมก็จะต้องกลับไปบอกพี่ตั๊กแล้วก็พี่ยินดานะ ว่าพี่ชายน้องมอสเนี่ย พาแม่เขาเนี่ยมาหาผมจริงๆนะ ก็เผื่อว่าพี่ตั๊กกับพี่จินดาเนี่ยจะได้เอาของกินแล้วก็ของใช้มาให้แม่เขานะ ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับมาอีก จะกลับไปเอาของ พวกเสื้อผงเสื้อผ้ามาให้ แล้วก็ของกินนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อปลากระป๋องแล้วก็มาม่ามาให้เขานะ แต่ว่าเขาบอกเขาไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะ แต่ก็เก็บไว้ตุนไว้ให้เขานะเผื่อเขาไม่มีอะไรกินนะ ก็จริงๆเนี่ยเขาก็มาแป๊บเดียวแหละ เขาก็ต้องพี่ชายน้องมอสก็ต้องพาแม่กลับเข้าไปนะครับ เพราะว่าแม่เนี่ยก็ยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวก็ต้องกลับไป ทำกินข้าวอีกนะทำกับคงกับข้าวกินอีกนะครับ ไปทุกคน โหแล้วก็อีกอย่างไม่เจอพ่อด้วยไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยไปอยู่ไหนนะ หรือว่ากลับไปอยู่ในป่าลึกเหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าผมถามพ่อเขาว่า เขาไปอยู่ไหนมาไม่เจอตั้งนานเขาบอกว่าเขาเข้าไปอยู่ในป่ารักษาตัวนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่า เห็นมือเนี่ย แบบยังไงนะทุกคน มันเป็นรอยอะแบบ ผมพูดไม่ถูกอะเหมือนมันผิวหนังลอกอะนะ แล้วก็พี่จินดามาช่วงดึกนะทุกคน ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่จินดาจะมาเจอ พ่อนะ แต่ว่าแสงเนี่ยออกจากจมูกได้ไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมาช่วงดึกๆสักรอบหนึ่งแหละ เพื่อที่จะมาดูว่าเป็นอย่างที่พี่จินดาเจอหรือเปล่า แต่ว่าผมดูในคลิปเนี่ย ใช่เลยนะครับพี่ๆ เจอเต็มๆเลย ก็โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ กลับไปเอาของมาให้ด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ผมแค่อยากจะมาดูว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ว่าเจอจริงนะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม